ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าแปดหกศูนย์สี่ห้า ครับเลขล่างก็ออก หกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากันหลุดเด้อพี่น้อง นะครับ วันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้ากับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยมานะพี่น้องเนาะ แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ออกหกศูนย์ นะครับ เอา บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ วันศุกร์นะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้อง ครับเบิ่งชุดวินเหมือนนะพี่น้องนะ เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ เน้นพี่น้อง แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองสี่หางพี่น้องตัวเน้น ครับ <coughs> กันนะพี่น้องเด้อ ตัวกันพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับ ครับเน้นสี่หางเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่าตัวเน้นตัวกันเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาสิบสี่กุมสิบสี่ทับสองทับหกแปดพี่น้องบนล่างรูดหนึ่งกับสอง ครับชุดวินเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองพี่น้องเจาะ แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองกัน เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์ เก้าศูนย์ครับคนริมทางนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยปังๆพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆ <coughs> เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม